อโนะภะคะวะตสาวะกสังโขโอชุปฏิปันโนะภะคะวะตสาวะกสังโขยาญาปฏิปันโนะภะคะวะตสาวะกสังโขสาวี Tibatibano pagawa tosawa kasangko ya ti marisa ukala esa, ยรูปธรรมกิไนยอัญชลีการณีโยอนุตตรังบุญญาเขตธรรม ระหังสัมมาสัมพุทธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทอนุตตรโุริสธรรมสารติสัตถาเทวมนุสสานังพุทธภควาติสวากาโตภว

tapo vinyo heti supatipanno bhakavato sava kasampo udho supatipanno bhakavato sava kasampo yaya patipanno bhakavato sava kasampo sami heti patipanno bhakavato sava kasampo yadi tapatari ทาปุริสาปุคาราเอสังฆะวะโตสาวกะสังโฆอาห์นายโยปาห์เนยโยอาคีเนยโยอัญชลีการณิโยอนุตตรังปุญญเกตังโลกัสสาติิโสภะะควี Bhicchadharanasampanno sukato lokavitu aduroro borisa thammasaratisatta tiwamanon sarangbuddho makawatisawakato makawata sammasatiko akariko ehipasiko อัพพวิญโยเฮติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโตชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาติจังจตาริปุริสาโยคานิอัตถะปุริสาบุ คาลาเอสสะพะคะวะตสาวกะสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญจเรกอรณิโยอนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสสามติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโทเวชชาจารณะสัมปันโนสุกะโตโลก ตัวอนุตตรโรริสธรรมสารติสังฆาเทวมนุษสานังพุทโธภควาติสวะภาโตภควตาธัมโมสันติติโกอกาลิโก

ตามมจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาทิธฏมจตาริปุริสายุคานิอัตตาปุริสาบุคคาราเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักทินายโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญเทตังโลกัสสาติ สุภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพธอิจฉาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปริสัทธัมมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควติสวาโตภควตาธัมโมสันติติโกอาิโก ปัสิกุปปนาญิกปัจจังเวกขวิทยุเฮติสุปฏิปันโนภะควะตโตสาวั ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาที่ทำจตาริปุริสัุคานิอัตถุริสังขุขะลาเอสาวะคะวะโตสาวกสังโฆอา สัมมาสพุทโธวิชชาจะวะระณังสัมปันโนสุขะโตโลกะวิทูอะนุตตะโรปุริสธัมมะสาระธิสัตถาเทวมนุสานังพุทโธ

tibana pahawato sava kasang ko yak titang ni attha purisa pukhara sabahawato sava kasang ko ah muday yo pa muday yudhak ติปิโสภคะวาอระหังสัมมาสัมพุทโธเวเาจารันสัมปันโนสุขโตโลกัวิทุอนุตตะโรปุริสธรรมมาสาริสัขาเทวมนุสสานังพุทโธภคะวาติสวะคตปาสัมปี hati dikau, hati ko, emasiko, ko panaji ko, pacat tameti tampo,